พันเต
กมามิตุมเหหิปิเมกมิตปัง
ขมามะพันเต เอา ไปเอามันยืนนะ
กำลังไกลนะ
ไปเอา
อ่าไกลนะ
อันยืน เปิดตัวไอ้ก้อนเปิดตามมาตายเปิด
อ่า อ่าเปิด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 
ตัง
อ่า
ยืน
อันนี้ก็เป็นการทำสามีจิกรรม
ไหวแบบนี้ไหมช่วยแบบนี้
ไม้ไม้
เป็นการ
เอา
ถวายแก่พระเถระผู้ใหญ่ในเทศกาลเข้าพรรษา
นี่นะมีเช่นไหนเลยนะว่าเนี่ย
วันนี้ก็มา
เลยเลี้ยงไม้มันจะยากมัน
กับ วัดบุญนารอบ
ไม่รู้เลยใช่
จะยาก
ที่ท่านกำลังพูดอยู่ก็เป็น
อย่าเล่หนังเรือ
ป้าถึงโกเอก
พระมหาบวร
ต่อเองพอดีเลย
ปาวรธรรมโมท่านก็
ป้าถึงโกเอกก็มา
ได้ ทักทายปราศัยแล้วก็ให้เป็นกัลยาณมิตรแก่พระผู้ใหม่
มาตลก เอากราบแล้วก็หมูวัด
อ่า สาธุสาธุสาธุ
เราไม่เขาเข้ามามามาเนี่ย
นายบ้านเราไม่ได้รู้จักลาในเขต อำเภอ เราก็ถวายความเคารพท่านอาจารย์นั่งสบาย
นั่งปับเปียบ
พระครูภาวนาจันทคุณ เจ้าวัดวัดใจนาพระประชา นะ ก็พระภิกษุสงฆ์ ที่อยู่จำพรรษาวัดชัยนา ได้มาทำสามีจิกรรม นะและ ผมในฐานะ นะ พระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งในพระพุทธศาสนา นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มีความคุ้นเคยกับวัดชัยนาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวด บรรพบุรุษ อาจารย์นี่บวชปียี่สิบแปดบวชแล้วก็อยู่วัดชัยนา แต่ว่าพระเถระ แนะนำว่าเน้นต้องเรียนหนังสือก็เลย ลองไปแสวงหาความรู้เรียนหนังสือโดยลำดับ แล้วก็กลับมาบ้านเกิด นะไปเรียนอยู่ตั้งแต่ออกจากวัดชัยนาปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กลับมานครปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะเรียนมาตัวทุกทิศ ทางเหนือทางใต้จดกรุงเทพนะ พอเรียนจบแล้วก็กลับมาบ้านเกิด นะ ความรู้จบก็ มาทำจันเอก ปริญญาคือบาลีเป็นปริญญาธรรมเจ็ดประโยค พระครูก็ไม่อาย กลางกลางวัน เป็นพระครูก็ไม่อาย เป็นเจ้าคุณอย่างเดียวโยกเจ็ด เรียนธรรมเจ็ดประโยคนะ แล้วก็ทางโลกมาปริญญาตรีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยกรุงเทพมหานคร ปริญญาโทมหาวิทยาลัยเกลือ เรียนจบแก่โท นะพอดีโยมประทักกันเสียแต่ก่อนก็เลย ไม่ได้เรียน พอจบเสร็จแล้วก็กลับมา อยู่มาเลช่วงนึงแล้วก็เข้ามาอยู่นคร อยู่นคร อยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ถ้านับแล้วก็หกปีเต็มๆนะ หกปีเศษ ได้มา วัดนี้ นะ ใหม่ๆเนี่ยใครเคยมามั่งในวัดนี้ อยู่รุ่นเนี่ย เอ๊ะอยู่แต่ไหน
มาเร็วเป็นวัดปากโค้ง
อ๋อนี่กับปากโค้งอะไรแต่ว่าก็เป็นวัดบุญนารอบมันเหมือนกันนะอยู่เดียวปากโค้งบุญนารอบ
วัดเดียวกัน
นะ ก็ได้ใช้แรงศรัทธาของญาติโยมช่วยพัฒนาวัดนะทำมาเรื่อยๆ ตามกำลังตามสติปัญญาที่จะพึงจะทำได้ วันนี้พระเดชพระคุณอาจารย์ได้พา พระนวกะ คือพระผู้บวชใหม่มาทำสามีจิกรรม เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของการคณะสงฆ์ นะไม่มีศาสนาอื่นใดที่ให้ความเคารพ อย่างนี้เหมือนกับศาสนาพุทธของเราคือเคารพพระเถระ แม้อายุจะน้อยกว่า แต่อายุพรรษา ในพระเรานี่ก็นับอายุพรรษาและชาวบ้านก็นับอาวุโสอายุมัน อายุแก่อายุมากในคนแก่อายุมากแต่เราในบางทีบวชตอนแก่พรรษาน้อยแล้วก็ต้องเข้าใจในเรื่องของอายุพรรษาของพระ นะได้ทำสามีจิกรรม การเคารพ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ย
ผมอยู่วัดมั้ง
นะบวชแล้วสามเดือน
ผมอยู่วัดไหมอ่ะ
ต้องได้อะไรมั่ง ได้อะไรมั่ง
ฮะ
นะ สามเดือนนี้ต้องได้อะไรมั่ง นะต้องได้ศึกษาเราเรียน อย่าเล่นลูกอย่าเล่น
ครับครับ
นะได้มีวิชาความรู้
วัดไหมอยู่วัดป่าช้าไปทำวัดครับ
นะเช่นว่ารู้ประวัติพระพุทธเจ้ามีความเป็นมาอย่างไร ตั้งแต่ประสูติจนถึงปรินิพพาน ได้รู้พระธรรม ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน มีอะไรมั่งนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง นะที่ปฏิบัติที่เอาไปปฏิบัติในคราวที่เป็นฆราวาสผู้ครองเรือนปฏิบัติได้ อย่างน้อยนี่อยากฝากไว้บวชสามเดือนนี้ ไหว้พระอาราธนาศีลรับศีลถวายสังฆทานกรวดน้ำได้ จะดียิ่งนะ สึกไปแล้วนะติดไปไหว้สังฆทานให้พอที่ไม่รู้วันนี้พอไปไหว้สังฆทานป่ารุ่งพอทานว่าในบวชในวัดซื้อซึกไม่ว่าอะไรที่เนี่ย ว่าไม่ได้ทั้งห้องบัตรที่เหล่าเลย บวชสามเดือนไม่ได้จ้าเลือดได้เดียว นะต้องไหว้ได้เบื้องต้นเนี่ยอย่างน้อย อาราธนาศีลไหว้พระก่อนเลย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้า นะ ว่าไปเสร็จแล้ว อาราธนาศีลมาอย่างปันเตนะ รับศีลห้า ว่าสังฆทานสังฆทานก็สองแบบนะสังฆทานแบบอุทิศคือมาตกะพัด สังฆทาน แบบทั่วไป นะก็ว่าได้ เห็นว่าทำบุญคนตายว่าพันพื้คนธรรมดาสังฆทานธรรมดาทำพื้ กรวดน้ำนะกรวดน้ำในที่วัดก็กรวดทุกวันนะกรวดน้ำอิมินาบุญญากรรมเมนะปัจจยาตรวจแปล ตรวจไม่แปลเราไม่แปลก็ได้นะ ในความแผ่เมตตาในแต่ว่าปณิได้นะชื่นใจโอ้สามเดือนมันเป็นได้ได้ได้มั่ง เช้าเย็นเป็นนอนใบปักป้อนคำจังหวัดเรียบร้อยไหมได้นะ ปักกับปักมั่งนะพอท่านนะ ปักมาเจ้าก็นอนเถียงก็นอนขำก็นอน ต้มปานไม่ได้นอนมั้งไหม ในต้มปานมานอนบายเพื่อนก็นอนร้อยเราเรานอนไม่ได้ เออนู่มั่งไอ้นี่มั่งเหล่นู่มั่งเหล่นี่มั่งเนี่ยไปเลย อยู่ๆเอาอยู่มาไหว้ต้องตานมั่งมาทุกปักได้นอนได้หลายวัน นะเดินไปเหล่นู่เหล่นี่ แม่อาจารย์เดินหลายวัน เนี่ยเรียกว่าหน้าที่จมปานคือสัมภาระ ฉะนั้นเป็นลูกวัดนี่บาย เนี่ยแต่วัดไหนมีธุรกิจดีเศรษฐกิจดียิ่งบาย อาหารการคบฉันไม่ลำบากเรียบร้อยเนี่ยปัจจัยสี่เนี่ยพอบุญบารมีแต่ก็บวชแล้วต้องช่วยกันรักษา ช่วยกันทำ นะไม่ได้ช่วยกันสร้างแต่อย่าช่วยกันทำลายนะไม่บางคนก็สร้างก็ไม่สร้างบริจาคก็ไม่บริจาคแต่จะอยู่ขีดไปเกี้ยนไปทุบไปตีไปพังก็ มันก็ไม่เหมาะ นะต้องช่วยกัน นะ พระมีหน้าที่หลายอย่างมีสอนมีสวดมีเสกมีสร้าง มี อะไรซัก แต่เดี๋ยวแบบไหน นะศึกษาศึกษาต้องการบวชสามเดือนนี้ต้องได้ศึกษาเรียน นะเรียนให้ได้ อย่างน้อยก็มีสอบนวกะนี่ก็กำหนดแล้วเดือนตุลาสอบนวกะ นะสอบหลักธรรม ก่อนที่สึกเจ็ด ประมาณแค่แค่เจ็ดวันประมาณนั้นก่อนที่ออกษา สอบหลักธรรมวัดความรู้ สามเดือนนี้บวชมาแล้วรู้อะไรมั่ง ไม่ใช่ว่าอยากให้ได้ แต่ให้รู้นะ ให้รู้สามเดือนนี้ที่มาบวช รู้ประวัติพุทธเจ้าคือมั่ง รู้ว่าทำวินัยอะไรมั่ง รู้ศาสนาพิธีก็ทำปณีปณีก็เรียกอะไรทำอย่างไร นะงานศพปันปลื้องาน มงคลปันปลื้ออะไรเป็นต้น เนี่ย ถ้าฐานได้แล้วเนี่ยไม่สูญเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดใจนาเป็นสำนักปฏิบัติธรรม เนี่ยเป็นที่สุดยอดของพุทธศาสนาคือการปฏิบัติ นะ ในวิชาจรณะสัมปันโนถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ มีวิชาด้วยมีจรณะด้วยที่จะประสบความสำเร็จ นะเป็นวิชาดีแต่เป็นเดรัจฉานวิชาเป็นวิชาทิฏฐินี่ก็ไม่ดีเหมือนกัน เป็นวิชาแบบเชโกก็ไม่ดีเหมือนกัน เนี่ยชอบชอบชมฉลาดแก่มโกงไม่ดี นั่นเนี่ยการแสดงสามีจิกรรมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะที่บุรพาจารย์ ทุกระดับชั้นทำจนกระทั่งว่า ระดับสูงขึ้นสูงสุด ทำไปตามขั้น นะถ้าหยิบกาวนี่ก็ก็ไปก็โน่นระดับ พ้น เจ้าหน้าผาอาจารย์ไปวันไหน
ผมไปวันที่ยี่สิบก็เลย
ยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบไม่ผมไปที่ ที่ตีแกต้องไปทำที่วัดเขาที่บ้านเกิดทุกปี
อ๋อ
เก้าคำไม่บางเก้าคำ
เอาครับ
อันผมไปไปถูกนำเลย
นี่ว่านัดเพื่อนๆว่าไปทำทำวัดเจ้านาภาคสักวัน
แล้วก็ไปก็เวทกรรมเลย
วันจันทร์หน้าไปพัทลุงไปสำนักเรียน สำนักเรียนบาลีที่พัทลุงวัดคูหาสวรรค์ไปทุกปี เพื่อนๆก็ไปกันไม่ได้หมดซึกไป อย่างเราไปพรุ่งเพลงอยู่คนเดียวแหละไม่ไป นะ ก็ถือว่าได้สำเร็จจากสำนักต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วมาบวชแล้วอย่าลืมครูบาอาจารย์เหมือนพ่อเหมือนแม่คนที่สองของเรา นะครูบาอาจารย์ พ่อแม่ที่บ้านถือว่าเป็นครูแล้ว พระอุปัชฌาย์อาจารย์นี่ก็เป็นพ่อเป็นแม่เป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่ของเราเนี่ย เลี้ยงให้การดูแลรักษาดูแลก็ อยู่อย่างมีความสุขความสบายเนี่ยต้องอาศัย ฐานเหล่านั้นก็ต้อง อยู่ในโอวาทเชื่อฟังเป็นคนเลี้ยงง่าย นะเป็นคนเลี้ยงง่ายเนี่ย สบายมีแต่ความสุขความเจริญนะ แล้ววันนี้ก็ก็กราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณอาจารย์ Phrakhrubhawanajanthakun เป็นอย่างสูง ที่เมตตา นะแม้ว่าปีนี้จะไม่ได้เป็นนางอุปัชฌาย์เป็นลูกศิษย์ มีลูกศิษย์ลูกหาแต่ก็ท่านก็เมตตาลูกศิษย์ของท่าน ได้มาทำ Samihikrrm ใน เขตอำเภอเมืองนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผมก็เป็นเจ้าคณะตำบล ในเมือง อยู่ในเขตปกครองวัดเสรียงวัดอุ่มปอมวัดหน้าตาดหน้าประลาน ห้าวัดจังหวัดนี้ห้าวัด นะก็ได้ดูแลการคณะสงฆ์มาโดยลำดับ นะได้ใช้บุญบารมีความดีของบุรพาจารย์พ่อแม่ ดังนั้นก็อ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งสากลโลกมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ที่เคารพสักการะเคารพบูชามีพระบรมธาตุเมืองนครศรีธรรมราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านสักการะเคารพบูชามีหลวงปู่ทวดพ่อท่านคลาย นะพระประธานพระโบสถหลวงพ่อพุธพระพุทธปริมามีมงคล สิ่งเหล่านี้ที่เราสักการะเคารพบูชากราบไหว้จงเป็น ที่อำนวยพร ให้ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติอยู่ในศีล ได้ทำพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เจริญ ได้สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา มีความสุขมีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ สำเร็จทุกประการเทอญสาธุสาธุ